ปาด หอมจังพี่น้องควันห่วยๆเบิ่งนี่เห็นควันบ่เพียง ซองมาก้อยๆไกลๆมันเห็นควันได้ปะ อื้อหือสุดยอดพี่น้องเอ๋ยปลาเผา ปลาช่อนเผานี่แถมเมียงมาพร้อม เมียงกินกับปลา น้ำจิ้มมีสองอย่าง น้ำจิ้ม หยังอ่ะน้ำจิ้มส้มกับน้ำจิ้มหวานติพี่น้อง อันนี้น้ำจิ้มปอเปี๊ยะต่างหากเอาไป อืม อืมหอม อืมหอมพี่น้องหอม ปาดพี่น้อง ปลาช่อน อืม พี่น้อง มาเด้อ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  มาเด้อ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  ฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอบล้อมไปด้วยสมุนไพร โอบล้อมไปด้วยหัวสิงไค หัวสิงไคเอาก่อน โอ้โหสุดยอดสุดยอด หอมหัวสิงไคนี่เนาะ มาพี่น้องปลาเผาปลาเผา ลูกฮ้อนฮ้อนฮ้อน ช้อนกลางเขาอยู่ไหนเมื่อกี้เห็นช้อนกลางอยู่ ครับ ช้อนกลางช้อนกลางใช้ช้อนกลางก่อน หอม แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องนี่มาเด้อ นะ หอม อืม อืม กินให้คนอีจ้าก่อน แซ่บ นะ ปลาเผากุดกุงปลาคอปลาค่อเผา แซ่บ แซ่บบะหมี่ทิพย์ มาเด้อพี่น้อง แซ่บผักแซ่บแน่ คันบ่ทันได้กินจะฟ้าตาย <laughs> ปาด แซ่บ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  ลองกินแบบเมียงดูกินแบบเมียงดูแบบนี้นะ ลองกินแบบเมียงว่าซั่นนะ เอา ปลาใส่ กระเทียมใส่ น้ำจิ้มไข่ใส่ หอมพริก ถั่วลิสง ข้าวปุ้นจักหน่อยก่อน วันนี้ก็ ใส่น้ำจิ้ม บ้านได้เค็มบ้านติเอาบ้าน โอ้ยกินยากให้กินเมี่ยงนะกินกับเขาเขาแซ่บกว่า อ่า อือหือ อือหือ จะไปอีกแบบนึง ลองน้ำจิ้มส้มมาพี่น้อง เอาน้ำจิ้มส้มหัวไชไข่ใส่กระเทียมใส่ หอมใส่ มะขวาใส่ ข้าวปุ้นใส่ อันนี้ก็ ลองน้ำจิ้มส้มบัดนี้นะ อื้อหือ ครับ จะเป็นแบบนึง มีลูกให้บอกลาน มาเด้อ กินปลาเผา เดี๋ยวค่อยบอกหมากแบบกินกับเขาได้กว่า นึ่งแต่หอมบัวพร้อม แซ่บเก่ง จักนาทีแล้วพัง ชอบจ้ะ นะ มางกินไส้เพิ่นมันก่อน มามามา มางขี้โพปลานำกันพี่น้อง มา เป็นผู้ได้กินนำค่อยดอกขี้โพปลาเนี่ยค่อยสิกินเอง กินไส้ปลาพี่น้อง กระเพาะปลามันสิคือกากหมูนี่ก็เนาะกระย้อนเข้าเอากากหมูมาต้มเห็นกระเพาะปลา มาต้มกระเพาะปลากระเพาะปลาเอากระเพาะปลามาจะได้กระดอกกระเดียปลาได้มันเอากากหมูมาต้มให้กันกินเนาะ อืมแซ่บพี่น้องแซ่บ มาเด้อ แบบนี้ละเดี๋ยวลูกกับเมียเขาสิบ่ได้กินน้ำ ไปกินผู้เดียวครึ่งตัวแล้ว <laughs> กูงงปลาเผาปลาค่อเผาสวัสดีครับสวัสดีครับ